สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกับพวกเรานะคะกับรายการคมชัดลึก Award Special ค่ะ มาอัปเดตข่าวสาร รวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ใช่แล้วครับผมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้นะฮะเวลาเที่ยง สามสิบห้า เป็นต้นไปครับผมแน่นอนนะครับว่าวันนี้นั้นนะฮะมีประเด็นร้อนๆที่รอเสิร์ฟคุณผู้ชมอยู่แล้วเรื่องไหนบ้างติดตามเลยดีกว่าครับ บอกเลยครับว่าเรื่องนี้นั้นต้องตามกันต่อเนื่องนะฮะสำหรับเรื่องราวของไฮโซสาวเมวาสนาเจอดาราคนดังยืมของมูลค่ารวมกว่า หกสิบสอง ล้านบาทจนกลายเป็นประเด็นโยงไปก่อนหน้านี้พร้อมกับมีข้อมูลชี้ว่าไฮโซดังนั้นให้เวลาในการจัดเตรียมของมาคืนแต่ทว่าดูเหมือนทุกอย่างที่ให้โอกาสไปนั้นไม่เป็นผลแต่อย่างใดครับแถมไม่คืนของตามเวลาที่กำหนดตกลงกันไว้งานนี้ทางด้านไฮโซสาวเลยออกมาแฉแหลกเปิดลิสต์ทรัพย์สินห้ารายการที่ถูกยืมไปแต่ยังไม่ได้คืนโดยเมวาสนาเนี่ยนะครับได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงข้อมูลทรัพย์สินมูลค่าสูงที่ถูกยืมไปห้ารายการและยังไม่ได้รับคืนซึ่งประกอบไปด้วยนาฬิกาหรูมูลค่า สิบสามล้านแปดแสนบาทสร้อยคอมูลค่า สิบห้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทกระเป๋ามูลค่า สองล้านแปดแสนบาทและ สามล้านเจ็ดแสนบาทรวมถึงสร้อยโลตัสมูลค่า ยี่สิบหกล้านสี่แสนสี่หมื่นบาทโดยเมื่อรวมมูลค่าจากตัวเลขทรัพย์สินที่คุณเมย์นั้นได้ชี้ไว้ทั้งหมดอยู่ที่ หกสิบสองล้านหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองครับยังไม่พอเท่านั้นนะฮะไฮโซเมเนี่ยยังได้เขียนเพิ่มเติมครับว่าทั้งหมดนั้นเป็นทรัพย์สินที่มีคุณค่าทางจิตใจและมูลค่าสูงสำหรับเมย์เมย์ขอประกาศผ่านช่องทางนี้ว่าหากผู้ใดครอบครองทรัพย์สินดังกล่าวอยู่ไม่ว่าจะได้มาโดยวิธีใดหรือมีข้อมูลเบาะแสใดๆเกี่ยวกับที่อยู่ของทรัพย์สินกรุณาติดต่อเมย์โดยด่วนเมย์ยินดีรับทราบข้อมูลและพร้อมเจรจาโดยสุจริตใจเพื่อให้ได้ทรัพย์สินคืนมาโดยเร็วที่สุดขณะที่หลังจากไฮโซเมนั้นนะครับได้โพสต์เรื่องนี้ออกไปเพื่อนนักแสดงคนดังในวงการบันเทิงแห่มาคอมเมนต์กันเพียบเลยพร้อมให้กำลังใจบางก็ส่งอีโมจิให้เธอบอกไปในทิศทางเดียวกันครับว่าขอให้ได้ของคืนโดยเร็วอาทิมิวกี้ปรายาสนยุคดีเจดาด้านิกกี้ณฉัตรแพรวคณิตกุลเป็นต้นส่วนด้านมดดำคชาภาครับที่ออกมาก่อนหน้านี้และออกมาพูดประเด็นนี้จนกลายเป็นดราม่าซึ่งเจ้าตัวนั้นอยากเป็นคนกลางให้ได้เคลียร์กันระบุบางช่วงบางตอนที่น่าตกใจครับว่าเขาบอกว่ามีหลายรายการไปอยู่ตามร้านค้าประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านบาทซึ่งเรื่องนี้เองนะครับบทสรุปจะจบลงตรงไหนต้องติดตามกันต่อไปว่าดาราคนดังที่ยืมของจะมาเคลื่อนไหวอะไรหรือไม่สำหรับนักแสดงสาวนางเอกนักร้องคนดังคนนี้นะฮะเรียกว่าการเวลานั้นไม่สามารถทำอะไรเธอได้จริงๆครับกับนัทมีเรียที่ล่าสุดนี่ออกงานภาพยนตร์เรื่อง Snow White และพี่นัทเองนะครับก็ได้พากย์เสียงเป็นราชินีใจร้ายด้วยบทนิทานที่หลากหลายคนทราบกันดีครับว่าราชินีใจร้ายนั้นต้องมีเวทมนต์ต่างๆงานนี้พี่นัทบอกว่ามีความยากในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแต่ก็สนุกสนานมากขณะเดียวกันครับหากย้อนไปก่อนหน้านี้เนี่ยคุณนัทมีเรียได้ออกมาบอกครับว่าตนเองนั้นได้ป่วยมีเนื้องอกบริเวณท้องทำให้ท้องบวมล่าสุดเนี่ยครับนักแสดงดังออกมาอัปเดตครับว่าชีวิตในตอนนี้นั้นดีขึ้นแล้วขอบคุณแฟนๆที่เป็นห่วง
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นใช่ก็เหมือนเป็นช่วงที่แบบว่าเราก็ปรับการทาน แล้วก็พักผ่อนแล้วก็เขาเรียกว่าดูแลสุขภาพ แล้วก็มีทางเลือกอื่นๆ เช่น การทานอาหารที่ดี แล้วก็ทานสมุนไพรทำอะไรที่แบบเกี่ยวกับธรรมชาติมากขึ้นนะคะก็เน้นเรื่องการอยู่การกินการความคิดมันส่งผลหมดเลยนะคะคือถ้าเกิดว่าเรา มีทัศนคติดีๆ แล้วก็มันก็ช่วยช่วยอะไรได้หลาย ๆ อย่าง มัน ความเครียดล่ะค่ะ หรือความวิตกความกังวลมันก็นำมาซึ่งในหลาย ๆ อย่างที่มันส่งผลต่อกายต่อใจ มันก็ทุกอย่างมาทำงานไปด้วยกันหมด แต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปปฏิเสธมัน ถ้าเกิดเรามีเรื่องเครียด มีความทุกข์ ก็ปล่อยมันไปแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวเราก็ต้องมีเรื่องดีๆ คนเรามันมี มันมีทั้งดีแล้วมันก็มีทั้งไม่ดี มันสลับกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรารู้ว่าเดี๋ยวความสิ่งดีๆมันกำลังจะมา ก็ดีค่ะ <laughs> ดีแบบก็ปกติค่ะ ใช่ แล้วก็ถือว่าเต้นปกติอยู่ไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรเร้าใจเลย
สำหรับสาวคนนี้เรียกว่าทำแฟนนางงามตกใจมากฮะ โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของอิงฟ้าวราหะครับที่ก่อนหน้านี้นั้น เจ้าตัวไปออกงานอีเวนต์มา แล้วอยู่ๆก็เกิดอาการเบลอ จนแทบไม่มีสมาธิแล้ว ทำให้หลายคนเป็นห่วงอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทว่าเธอก็มีสปิริตทำงานต่อจนจบ ถึงอย่างนั้นเองก็ยังน่าเป็นห่วงครับ ทำให้สื่อมวลชนเนี่ยนะฮะได้ออกมาอัปเดตถึงอาการ และคาดการณ์สาเหตุว่าอาจจะด้วยคิวงานที่แน่นเกินไปของเธอ บวกกับเป็นไข้อ่อนๆ จึงเกิดอาการอ่อนเพลียได้อิงฟ้าเปิดใจครับว่าอาการดีขึ้นแล้วในตอนนี้ ก่อนหน้านี้เคยมีอาการคล้ายๆกัน คือเหงื่อออกตอนกลางคืน แต่ก็ไม่เป็นอะไร แต่ครั้งนี้มีอาการเดียวกัน แต่กลับเกือบวูบ คาดว่าน่าจะคิวงานที่ต่อเนื่อง แต่พยายามหาวันพักผ่อนอยู่ แฟนๆหายห่วงได้
อาจจะด้วยความที่เมื่อ ตอนเมื่อคืนเนี้ยค่ะ มีไข้เล็กน้อยเหมือนนอนแล้วแบบเหงื่อมันแตก แต่ว่าตื่นมาก็ไม่ได้มีอาการอะไร ก็ตอนแรกก็เลยคิดว่าไม่ได้มีอะไรมาก ก็พยายามไม่อยากให้แบบเสียงานอะไรเงี้ยเพราะยังมียังไม่ได้ถ่ายรูปตอนจบกับกับผู้บริหารที่เป็นทีมอะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามแบบ the show must go on แล้วก็ไปเบรกของตัวเองข้างล่างอีกทีนึงตอนเสร็จงานแล้วค่ะก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าเรามีวันหยุด ก็จะเข้าไปเช็คอีกทีหนึ่งค่ะ
ยังคงตามกันต่อเนื่องนะฮะกับข่าวเช้าของพระเอกหนุ่มชื่อดังของเกาหลีใต้เจ้าของฉายา พระเอกเจ้าน้ำตาคิมซูฮยอน ที่ทำเอาสะเทือนไปทั้งวงการบันเทิง จนตอนนี้นั้นยังคงมีข่าวต่างๆออกมาเรื่อยๆ ทำให้หลายคนจับจ้องไปที่โปรเจกต์ฟอร์มยักษ์อย่าง Knock Off ที่ร่วมทุนอยู่กับทาง Disney Plus ว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร จะมีการยุบโปรเจกต์ลงหรือไม่ เนื่องจากมีกำหนดฉายซีซั่นแรกในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้นั้นได้รับการคาดหวังอย่างมาก เป็นถึงการร่วมทุนในการสร้างครั้งใหญ่กับทาง Disney Plus และยังมีเงินทุนจำนวนมหาศาลไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านวอนเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดร้อย ล้านบาท ซึ่งได้ถ่ายทำซีซั่นหนึ่งจำนวน เก้า ตอนผ่านไปแล้ว และกำลังจะลงจอในเดือนเมษายนนี้ และตอนนี้เองครับ ก็อยู่ระหว่างการถ่ายทำซีซั่นส อง ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นั้นตัวของคิมซูฮยอนก็ได้ค่าตัวไปถึงเฉลี่ยตอนละ แปดร้อย ล้านวอนเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามครับ เนื่องด้วยเหตุการณ์ในตอนนี้นั้นยากลำบากอย่างยิ่ง ข้อกล่าวหาต่างๆ ทั้งเรื่องของการคบหากับคิมเซรน ตั้งแต่ยังเป็นผู้เยาว์ หรือเรื่องของหนี้สินต่างๆ ยังไม่ได้ถูกรับการแก้ไข ตัวของคิมซูฮยอนเองก็อาจจะทำให้เขานั้นเข้าร่วมการประชุมการผลิตได้ยากลำบาก และสถานการณ์อาจเลวร้ายถึงขั้นยุติการออกอากาศก็เป็นไปได้ เพราะทาง Disney Plus ก็ยังไม่ได้ระบุวันออกอากาศที่ชัดเจน เรื่องนี้เกิดขึ้นก็ทำให้กระทบผู้ร่วมทุนทั้งบริษัทต่างๆ สปอนเซอร์ ที่อำนวยการผลิตหลายๆส่วน ซึ่งหากเรื่องฉาวนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปและมีการยุติลง ก็อาจจะทำให้ผู้มีส่วนร่วมและสนับสนุนนั้นได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น และอาจจะส่งผลถึงภาพลักษณ์ของทางบริษัทเองด้วย ซึ่งก็ต้องจับตามองกันต่อว่า Disney Plus นั้นจะดำเนินการอย่างไรต่อไปกับซีรีส์ อย่างไรก็ตามครับ เรื่องนี้ส่งผลกระทบกับทุกๆส่วนอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องราวของคิมซูฮยอนนั้น เราคงต้องติดตามและคอยอัปเดตกันต่อไป